ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเบตงจังหวัดยะลากันค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ นี่นะคะ ระหว่างทางก็จะชมวิวนะคะ นี่ก็เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ นี่ก็จะถ่ายรูปชมวิวชมบรรยากาศนะคะ นอนไม่หลับค่ะ นี่มาถึงแล้วนะคะ สะพานข้ามทะเลสาบป่าฮาลาบาลาค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้าไปในเมืองนะคะ เมื่อกี้แล้วก็ไปเช่ารถนะคะ ขับไปที่พักประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะคะ ที่พักของเราจะอยู่นอกเมืองนิดนึงนะคะ นี่ระหว่างทางฝนก็จะตกนะคะ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราพักที่ทะเลหมอกรีสอร์ทนะคะ มาถึงฝนก็ตกต้อนรับกันเลยค่ะ อากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองกันนะคะ นี่แล้วเราก็มาอยู่ประตูที่เราจะเข้าไปในตัวเมืองของเบตงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นป้ายโอเคเบตงนะคะ จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตลอดทั้งวันเลยนะคะ มาถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อยค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็หิวข้าวกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาร้านเด็ดร้านขึ้นชื่อของเบตงนะคะ นี่เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านต้าเหยินค่ะ เราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารให้เลือกนะคะ นี่เราสั่งมาเยอะมากเลยค่ะ ก็จะเป็นไก่สับเบตงนะคะ พวกเต้าหู้ ไก่ทอด ไข่ทอดนะคะ ยำ แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูดังนะคะของที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ ไก่สับเบตงค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ตักน้ำจิ้มนิดนึงนะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ ไก่นุ่มมาก นี่ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ทอดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ จะราดน้ำจิ้มนะคะ นี่ เต้าหู้ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในก็จะนิ่มนะคะ รับประทานอาหารเสร็จก็ไปถ่ายรูปเช็คอินที่หอนาฬิกากันค่ะ Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าในวันที่อากาศสดชื่น ไม่อยากจะลุกจากที่นอนเลยค่ะ แต่ก็ต้องตื่นนะคะ เพราะว่าเราจะไปสวนหมื่นบุปผาค่ะ เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่สวยที่สุดของเบตงค่ะ นี่ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ ใส่เสื้อฝนกันนะคะ นี่บรรยากาศก็จะเย็นนะคะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ สวนหมื่นบุปผาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถเข้าไปข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงดอกไม้นะคะ นี่เรามาถึงฝนก็จะตกนะคะ นั่งพักกันนิดนึงค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หาอะไรกินด้วยค่ะ เพราะว่าหิว <laughs> นี่ค่ะ อากาศก็จะดีนะคะ นี่เราจะซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาทค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ไปลุยกันเลย เข้ามาก็จะเป็นการตกแต่งแบบสไตล์จีนนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นคนจีนค่ะ สวนดอกไม้ก็จะกว้างมากเลยนะคะ มีการจัดดอกไม้เป็นหย่อมๆนะคะ นี่ ดอกไม้ที่นี่ก็จะสวยแทบทุกต้นเลยนะคะ นี่เขาดูแลดีมากนะคะ ส่วนตัวก็ชอบดอกไฮเดรนเยียเป็นพิเศษเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็สวยนะคะ น่ารักดีค่ะ นี่ก็จะเป็นแปลงดอกไม้กลางแจ้งนะคะ อากาศก็จะเย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเย็นเป็นพิเศษนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นแปลงดอกไม้นะคะ ลมก็จะพัดนะคะ นี่ คนก็จะมาถ่ายรูปกันตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินชมแปลงดอกไม้กันค่ะ นี่นะคะ เดินเท่าไหร่ก็ <laughs> น่าจะเดินไม่หมดนะคะ นี่เราก็พามาให้ดูแบบตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เผื่อจะมาเที่ยวตามพวกเรานะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ช่วงนี้กลุ่มจีนลงเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ